มาพี่น้องมื้อนี้เขาเจ้าเอาหน่อไม้ น่าจะเป็นหน่อไม้ป่าล่ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่ป่าเนี่ยมั้ง ถ้าบ้านผมเอิ้นหน่อไม้บงได้มีเส้นๆซะ
มันก็จะ
ครับครับ
ทำไมมันทำอย่างนั้นล่ะ
ครับไปอาบน้ำไปลูกไป
ไม่อ่ะ
นะครับก็เลยให้ยานางมาพร้อม <laughs> สงสัย ก็เลยสิแกงนำกันที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดทอดๆง่ายๆกินนะพี่น้อง ก็เลยได้หน่อไม้มาก็เลยสิเฮ็ดแกงหน่อไม้นี่ล่ะเนาะมื้อนี้แกงหน่อไม้สดพี่น้อง โอ้ยคืออยากอยู่เมื่อวานเห็นเขาเจ้าโพสต์เฟซ คืออยากอยู่คือกันล่ะมาได้หน่อไม้สดพอดี นะครับก็เลยสิแกงเลยมาต้มไว้พอดี มาลุยมือกันนะครับมาพี่น้องแกงใกล้แล้วแล้ว ตอนแกงบ่ได้ให้เบิ่ง <laughs> เตรียมเอาแบบง่ายๆนี่แหละจวดๆๆสับต้มเอาเลย หน่อไม้ก็ได้ เดือดแล้ว รอแต่ผักเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ใกล้แล้วมาเตรียมลงมือกันเลย มาพี่น้อง จวดละฮ้อนอาบน้ำบ่ทันได้อาบน้ำดอกอันนี้เที่ยงละเกือบเที่ยงแล้วมื้อนี้ ทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกทั้ง ลูกสาวไอ้ลูกชายซั่นเนาะกับแฟนก็ สดไปแล้วพี่น้องพอดีมื้อนี้เฮ็ดงานสวยเนาะข้าแต่แกงหน่อไม้นำล่ะมันก็เลยสวยมา แกงหน่อไม้ ฮ้อนๆ แซ่บ ข้าวเหนียวพี่น้อง ว่าแล้วหน่อไม้สดมันก็ต้องแบบ เฮ็ดขมๆอำลำหน่อยๆนะ ส่วนแห้งบ่ได้พี่น้องฮ้อนข้าวก็ฮ้อน ฮ้อน มา ซุ่มข้าวเช้ากันพี่น้อง แกงหน่อไม้ มันสวย ไม่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแกงหน่อไม้อย่างเดียวก็มีทอดปลากับกุนเชียงก็ บ่อยากดอกพี่น้องเพราะว่าคืออยากน้ำแกงหน่อไม้สดหลายกว่า ครับ มื้อนี้ก็ยังว่าเนาะ14มื้อแล้วพี่น้อง หากินไทบ้านอ้อมบ้าน กักตัวพร้อม ก็บ่ได้ออกไปไส Stay at home Stay at home บ่ทันบ่สิบ่มีแล้วเด้อพี่น้องแล้ว Stay at บ้านไร่ก็บ่มีแล้ว ไร่สวนซั่นน่ะ เพราะว่าครบแล้ว ก็สิเป็นซุมข้าวเช้าอย่างเดียวพี่น้อง ซุมข้าวแลงนะครับ ซุมข้าวเที่ยง แล้วก็หาเลาะพี่น้อง สิมีหาเลาะได้บ่เนี่ย เหลือเลาะหาปลาแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้มีอุปกรณ์หาปลา ก็เลยบ่ได้ถ่ายลงเทื่อ นั่นล่ะ สิได้เมือบ้านอยู่ชัยภูมิก่อนพุ่นล่ะติครับ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน แกงเสร็จกินเลย <laughs> บ่ต้องรอ รอมันเย็น ยังว่าล่ะ เขาว่ากักตัว 14 มื้อก็ถือว่าก็บ่ปลอดภัยเนาะ แต่ว่าก็ก่อนกักตัวนี่ก็อีก 10 กว่ามื้อแล้วพี่น้อง เดินทางตั้งแต่ช่วงสงกรานต์บ่ ไปงานบวชเขาพี่น้อง ก่อนสงกรานต์อีก ก็ครบเดือนแล้ววะ แล้วเพื่อผมก็บ่ จะคิดว่าเจ้าของบ่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะ กักตัวเอง มาเบิ่งสภาวะ กักตัวได้เป็นเดือนก็โอเคแล้วพี่น้อง อยู่รอดปลอดภัย แต่ว่าย้านอย่างเดียวนะครับ เวลาออกไปข้างนอกก็ให้ระมัดระวังแค่นั้นล่ะ เข้าก็ล้างมือ ออกก็ล้างมือ เข้ากันนะพี่น้อง คิดเบิ่งช่วงหน้าฮ้อนเนาะ ฮ้อนเพิ่งเข้าฝน เพิ่งได้หน่อไม้มาแกง หน่อไม้สด ครับ ครับ ข้าวเหนียวบ่มีปั้นใส่มือพี่น้อง เขี่ยๆ ใส่เลย <laughs> ยามติดมือ ขอบคุณหลายๆ นะครับที่ติดตามกันเนาะ ผู้รู้ติดตามก็ได้ ผู้ลางคนเขาก็เข้ามาติดตามเนาะ ห่าลางเทื่อคลิปผมก็อาจสิไปรบกวนเขาเจ้าแหน่จั่งซี้นะ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่ง เพราะว่าช่วงกักตัวโควิดนี่ล่ะ มันเคยเป็นคลิปอื่นๆ มันสิเป็นคอนเทนต์สิเป็นอิหยังนั่นน่ะ ช่วงคลิปเรียนภาษาก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง ผมย้ายไปอีกช่องนึงนะครับ บางคนก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะ ให้เขาน่ารักของช่องนี้เด้อพี่น้อง แล้วมันจะมีช่องไอ้เลื่อนลงข้างล่าง มันจะมีอันช่อง Nai Min Ar in Korea พี่น้อง เรียนรอไปเลย รวบบึ้ม มื้อนี้เรื่องของเรื่องก็คือ เสียบไมค์นำพี่น้อง เสียงอาจจะชัดเนี่ยนะครับ เพราะว่าไมค์ก็ซื้อมา ถ่านหมดไปกว่านึงก็บ่ค่อยได้ใช้ปานใดนะครับ ไมค์สายดอก เดี๋ยวคราวหน้าไมค์หนีบคอเสื้อนะครับ เดี๋ยวจะหาไมค์ไวเลสแหละพี่น้อง ลงทุนฮอดขาตั้งกล้องพุ่นเด้ บ่แม่นดอก ห่าลางเทื่อก็อยากให้เห็นบรรยากาศการเฮ็ดงานนะ ถ้าเกิดเป็นช่วงติวก็ ช่วงติวภาษาอีหลีนั่นก็สิเข้าไปติวในช่องของติวภาษา ช่วงนี้ก็คลิปทั่วไปเนาะพี่น้อง บ่อยากให้เครียด อยู่บ้านเฮาก็เครียดพอแฮงแล้วนะครับ แฮ่งกักตัวโควิดแฮ่งเครียดกว่าเก่า ก็บ่อยากให้เครียด หน่อย สดจนออกฮ้อนพี่น้อง มื้อเช้าก็ไปรื้อต้นเมลอนมาพี่น้อง รื้อต้นเมลอนอีกโรงหนึ่งน่ะ บัดนี้เนี่ย มือมันเป็นขนๆนะ ของมันก็เลยติดมือ ก็เลยบ่ได้จับไอ้น้ำมันซั่นดอก แมงวันก็เริ่มหลายละ จริงๆแล้วช่วงเมษาได้สิหลายเนาะ มันหนาว ไอ้ บ่แม่นมันหนาว มันฮ้อนแล้วก็มันฝนซั่นนะ ก็เลยมี ผมมีฝากไว้ให้คิดเรื่องนึงพี่น้อง บ่รู้ว่าพี่น้องจะเชื่อบ่ มีคนเคยว่า เงินอยู่ในอากาศ แต่สิหาวิธีเอามันมาจั่งใด อะไรลูก ไปรอก่อนไป แล้วพ่อเอาขนมให้ไป กินข้าวแล้วง่วงนอนเนาะ ไปรอก่อนไป
เดี๋ยวก็รอตรงนี้แหละ
รอตรงนี้เหรอ
พ่อแล้วพ่อทำอะไรอยู่
พ่ออัดวิดีโอสวัสดีหน่อยเร็ว
พ่อทำไมมันเป็นอย่างนี้
ขาตั้งกล้องให้ลูกสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
นั่นไม่ดีสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อต้องการอมนิ้วด้วย
อมนิ้วได้ไง มันก็เที่ยงแล้วเนาะเด็กน้อยมันก็ง่วงนอนแล้วพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็ง่วงนอนน่ะ อย่าเล่นอย่าเล่น ใส่รองเท้าด้วย
พ่อมันต้องเติมน้ำไหมเนี่ย
มึงพี่น้อง อ๋อดีนะบ้านได้อาบน้ำกินเสร็จก่อนเราก็จะไปอาบน้ำนะ ช่วง โควิดก็โควิดเถอะ เจอแกงหน่อไม้ผู้คานเนี่ย ไปอะไรด้วยกัน แต่อย่าว่าเด้อพี่น้องเรื่องล้อเล่นเรื่องนี้บ่แม่นเรื่องล้อเล่นเนาะ โควิดคันผู้ใดได้เป็นก็ เชียงสายพันธุ์ใหม่นี่มันบ่ค่อยออกอาการคือว่าล่ะ เสี่ยง อย่างผมมีลูกจังซี้พี่น้องออกไปข้างนอกก็ต้องระมัดระวังเจ้าของเด้อ เพราะว่า คันผู้ใดผู้หนึ่งติดมาแล้วมันสิ ยากนะพี่น้อง หาเก็บมาถ้วย มีแห้ง สดหอมๆเนื้อแกง มื้อนี้ก็ มีออเดอร์ตัดเมลอนนี่พี่น้อง130โลว่ะ เลยว่าสิไปตัด กินข้าวก่อนซะเด้ ตัดแล้วแพ็ค ส่งห้างพี่น้อง มื้อนี้ตัดเสริมเพิ่นซื่อๆดอก คือทางพุ่นบ่พอก็เลยตัดเสริม ผมมื้อนี้วันจันทร์บ่ล่ะ ผมก็จะเป็นรอบวันพฤหัสอันเดียว ก็เลยตัดหมดประมาณ 800-900 โลพี่น้อง มีงานก็เฮ็ดงานเฮาไปน่ะ แซ่บ โอ้ ลมพัดมามีแฮง ย่วยเลย <laughs> เหงื่อออก ซุมข้าวกันพี่น้อง ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวเป็นหมู่กันเด้อ
พ่อ เด็กกี้ทำไมมันกินข้าวแล้วล่ะ
ให้มันกินข้าวด้วย หิวข้าว เอา พอแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้กินกาแฟไปนำละ แล้วก็ไอ้ขนมนะ ขนมแครกเกอร์ ขนมปังปี๊บนะพี่น้อง กินไปนำก็เลยอิ่มเนี่ย แต่ก็แซ่บอยู่ หิว หิว หิวหลายๆ กินได้บ่หมด เกือบเบิดอ่ะ ซ้ำ <laughs> คาใจคือซ้ำได้ไหมนะ ไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนี่ย ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งคลิปเนาะ อย่างน้อยก็มาเบิ่งมาเยี่ยมมาเยียนกันเนาะ เฮ็ดหยังอยู่น้อนะ เพิ่นนี่เฮ็ดหยังอยู่น้อนะ ว่าซั่นน่ะดีพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ